โอ้ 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 สบายดีตอนเช้าเด้อท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็พบกับข้อยอีก บ่าวบ้านนอก Channel สำหรับคลิปนี้ล่ะ ข้อยสิพาทุกท่านเนาะ ไปยามกับดักหนู หรือว่ากะแล็บเนาะพี่น้อง ใส่ไว้แต่เมื่อตอนแลงวานเนาะ นี่ก็ตอนเช้าแล้ว สิพาพี่น้องไปยามเนาะ ว่าสิได้บ่ได้ ใส่สี่หลางมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จักสิได้จักโตเนาะ นี่ ป่าดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ทางแคมห้วย มันเป็นห้วยคลองพี่น้องเอ้ย ห้วย นกหนูหลายเนาะ จักสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำข้อย ไป มื้อนี้ เข้ามาฮอดบ่อนใส่แล้วพี่น้อง นี่ หลางที่ 1 ก็โดนพี่น้องเอ้ย นี่ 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 เหยื่อหมากกล้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ กินหน่อยหนึ่งเนาะ ลุ้นหนามพี่น้องเอ้ย ทับนี่บ่ติงเลย ลุ้นหนามนี่ ของแท้ ทับนิ่งเลย บ่ดิ้นบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง หนูท้องขาวเนาะ ท้องขาวคักแท้ หลางที่ 1 โตงามๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหลางต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สิหมานบ่หมานเนาะ นี่ หลางต่อไปดอนนี้ละพี่น้องเอ้ย ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ລຸ້ນເບິ່ງເນາະ ຄືຊິເປັນເພື່ອນຈັກຕີຫຶ. ໂອ້ ຖືກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ໂອ້ ໜູໃຫຍ່ແທ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຍັງບໍ່ຕາຍ ຍັງບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ໂອ້ ໂຫດຮ້າຍແທ້. ໜູຫຍັງວະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜູໃຫຍ່ປານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄາງແກກໆເລີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄາງແອກຢູ່. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ. ໂອ້ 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 ໃຫຍ່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ໂຕທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່. ໜ້າຈະເປັນໜູພຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ເຄີຍໄດ້ໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໃຫຍ່ຂະໜາດ. ໂອ້ ໝານໆ ຍັງອີກສອງຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງຫຼັງທີສາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງທີສາມເປັນແນວໃດ? ຢູ່ຂ້າງນັ້ນລະ ຟາກກົກໄມ້ນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຍັງທະເລີຢູ່ ຍັງບໍ່ຖືກເນາະ. ຫຼັງທີສີ່ເປັນຈັ່ງໃດ? ຫຼັງທີສີ່ ໂອ້ ຫຼັງທີສີ່ກໍຍັງບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຖືກຫຼັງທີສີ່. ສະຫຼຸບເນາະພີ່ນ້ອງ ສີ່ຫຼັງເນາະ ໄດ້ສອງໂຕ ໂຕນັ້ນໂຕນີ້ເນາະ. ສຸດຍອດເລີຍ ໂອ້ ຍັງຄ້າງກະແກກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເກັ່ງຂະໜາດ.